FC
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
60 บาทเหรอคะ
หอยใหญ่มาก
หอยใหญ่
หอยใหญ่มากหมายถึงหอยนี่เลย
มีใหญ่กว่านี้
อ๋อมีใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ต้องดูหลังร้าน
FC ทั้งร้านเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ยตัวจริงสวยกว่าอีกอ่ะ
อุ้ยเจอแบบนี้ก็ต้องซื้อแล้วแหละ
ชอบตอนที่ใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
เอ้ย ตัวยงนะเนี่ยตัวยง เอาหอยใหญ่หนึ่งชุดจ้า
หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่ๆ
ไข่แต่ร้านนี้ไข่ดำนะคะไม่แดง
อ๋อ ร้านนี้คือไข่ดำ
ไม่แดง
เออ
สุราษฎร์นะคะหอยใหญ่ไข่แดง
หอยใหญ่ไข่แดง
หอยมาจากสุราษฎร์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มาก
หอยใหญ่สดมากเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้
พี่
ใหญ่จริงใหญ่จริง
อันนี้ 100 บาท
น้ำจิ้มเป็นต้มแซ่บค่ะ
โอ้น้ำจิ้มแซ่บๆ
อันนี้ให้ชิมค่ะพี่อยาก FC ให้ชิม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เป็น FC ปกติขาย100ถ้าดาวอ่ะ120
อร่อย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้ย
เอาแซ่บๆเหมือนแม่ค้านะจ๊ะ
โอ้ย
กินแล้วละมุนลิ้นเลยค่ะพี่ตามชื่อร้านหนูเลยค่ะ
น้ำลายแตก
อ๋อร้านอะไรอ่ะ
แซ่บซีดละมุนลิ้นค่ะ
อ๋อ
แซ่บซีดละมุนลิ้นโอ้โหดูใส่หอมเจียวโอ้โห ทีเด็ดเลยแหละ
พี่กระถินน้องหมดอ่ะ
มันกระถินเบิร์ดป่ะกระถินหมดต้องไปขอเจ้าอาวาสแล้วนะกระถินเอาคนละกระถิน
พี่กินหอยพี่ลืมกระถินเลยอ่ะ
อ๋อ
ว้า นี่จ้ะ ไม่เป็นไรไม่ได้จ้าขอบคุณจ้าช่วยกันอุดหนุนจ้าโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
หอยไง
เดี๋ยวดูหอย
เสียดาย ดาวมาช้ากระถินหมดโอ้ยแล้วดู
ขอดูหอยใหญ่หน่อย
โอ้ยกินแล้วกลืนเลยละมุนลิ้น มากปะลุงมากปะหอยใหญ่ๆนี่
หอยใหญ่ หอยใหญ่หอยใหญ่
เผ็ดหน่อยนะคะ เตือนก่อน
เตือนก่อน ไปยังไหนรสชาติ
อุ้ยมันแซ่บมากหอยมันมีความหวานอ่ะลุง
อ่า
อุ้ยละมุนลิ้นลื่นปืดเลย
เออ
เฮ้ยถ้าได้กระถินด้วยรสมาก กินแบบนี้ก็อร่อยแล้วอ่ะ
อุ้ยหอยใหญ่จริง
หอยใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่จริง confirm
เออ นี่นะครับทำสดๆตรงนี้เลย เออ
ยำฟรีค่ะยำให้ฟรี
ยำฟรี
เริ่มต้น60 บาท
เริ่มต้น60 บาท คือทุกคนร้านนี้แซ่บมากอร่อยมาก
นี่
ใครชอบกินยำหอยนางรมต้องมาโดนร้านนี้อร่อยมากเราอยู่ที่งานโยนบัวอันนี้
ไม่ใช่งานอะไรนะงานรับบัว
งานรับบัวจ้า
อยู่ที่อะไรนะบางพลีงานวัดบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสวัสดีครับ ผมถ่ายไปคือน้ำลายไปนะ น้ำลายไหลเห็นเขากินหลักยามาลองชิมดู
หอยใหญ่ๆนี่เธอมัก บอ เฮ้ย มันดี
ละมุนลิ้นจริง
มันละมุนลิ้น หอยใหญ่นี่มันประเด็นนะคอเลยมันลื่นลงคอปืดเลยนะ
ลื่นปืด
ลื่นปืด โอ้ยถ้ามีกระถินด้วยนี่ เลิศเนาะ อร่อยเลิศจ้ะ